เอาให้ดูแค่นี้พอนี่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  เห็นไหมนี่ ผมถูก10 ใบ ก็คือตอนผมตื่นนอนเนี่ยผมฝันเห็นพ่อหลวงนะหลายคนเห็นแล้วแหละเห็นพ่อหลวงเสด็จพ่อร.9ทุกคนว่าผมฝันดีไหมคือฝันว่าอย่างนี้เลยพ่อหลวงเนี่ย พ่อหลวงเนี่ยมาสอนหนังสือให้ในฝัน มาสอนหนังสือให้ คนว่าผมฝันดีไหมอ่ะ มาสอนหนังสือให้ นะครับ คือในฝันนี่ไปเรียนกับพ่อหลวงนะครับท่านมาสอนหนังสือให้และทีเนี้ย เอาไปส่งอะไรเนี่ย ท่านมาสอนหนังสือให้ แล้วทีเนี้ยท่านจะล้มผมก็เลยเดินไปประคองท่าน เดินไปประคองท่านเลยนั่นแหละเห็นพ่อหลวงร.9นะครับร.9นะ ผมว่าฝันมงคลมันมีอะไรเกี่ยวกับ9แน่นอนหรือว่าเกี่ยวกับ8 9แน่นอนเลยผมคิดว่านะอายุพ่อหลวงเนาะผมก็ฝันแบบนี้แหละทุกคนแล้วก็ได้ไปเรียนหนังสือด้วย ไปเรียนหนังสือกับท่านนะ แล้วท่านก็เดินไปคนเดียวผมก็ ท่านจะล้มผมก็ไปเป็นเหมือนไปเป็นบริการให้ไปเป็นคนอารักขานะนั่นแหละนั่นคือความฝันผมว่าฝันการครั้งนี้ก็คือ พูดแล้วขนลุกเนาะมันน่าจะเป็นฝันที่มงคลและดีมากเลยนะ น่าจะทำให้เรากลับมาได้แล้วก็บอกปู่นะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เลยขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสำนักทุกอย่างเลยว่าเคาะใจให้ด้วยนะ ว่า จะปีใหม่แล้วจะปีใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวจะเล่าทีเดียวเลยวันที่1ก็จะเล่าทีเดียวเลยจะปีใหม่แล้ว ก็อยากแบบ กลับมาได้แล้วเพราะว่า เรื่องที่ผมโดนก่อนหน้านี้ทุกคนจำได้เนาะที่ผมโดนจับเนาะขอบคุณนะครับพี่นภาที่ส่งดอกกุหลาบให้ ที่ผมโดนจับนะครับซึ่งตอนนี้ทุกอย่างมันออกมาหมดแล้วออกมาหมดแล้วก็คือนะครับผมโดนไป3ข้อหาใช่ไหม ไม่ได้ไลฟ์ในบ้านฟ้าเลยครับไลฟ์ครับพี่กิฟต์แต่ว่าวันนี้ผมมาไลฟ์ช่องสำรองอาจารย์ฝันดีมากเพราะว่าช่องหลักผมปิวผมเลยมาไลฟ์บอกทุกคนเฉยๆครับ ก็ ผมโดนไป3ข้อหานะครับมันก็จะมี ขอบคุณครับลุงอ้วนนะครับมันจะมีฉ้อโกงประชาชนนำเข้าข้อความเป็นเท็จแล้วก็ชักชวนเล่นการพนันมันจะมีอยู่3ข้อหาซึ่งนะครับพนักงานสอบสวนไม่สั่งฟ้องนะครับเนื่องด้วย1นะครับ บ้านฟ้าไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยครับพี่กิฟต์เดี๋ยวผมไปไลฟ์ ก็คือ ฉ้อโกงประชาชนผมไม่ผิดอยู่แล้วครับเพราะผมไม่เคยไปฉ้อโกงใคร นำเข้าข้อความเป็นเท็จมันพ่วงมากับฉ้อโกงพอไม่มีฉ้อโกงปุ๊บนำเข้าข้อความก็เลยกลายเป็นศูนย์ทีเนี้ยอีกข้อหนึ่งก็คือ ชักชวนเล่นการพนันผมจะบอกเลยว่าผมไม่เคยปักเว็บปักลิงก์อะไรทั้งนั้นซึ่งผมชนะหมดครับพนักงานสั่งไม่ฟ้อง ทุกคนต้องเข้าใจ เมืองไทยมันจะเป็นระบบกล่าวหา ระบบกล่าวหาก็คือ เจ้าหน้าที่หรือว่าใครก็ตามสามารถกล่าวหาเราได้ ซึ่งเราจะยังไม่เป็น ผิดนะ เราจะยังไม่ผิดนะ เราก็จะโดนกล่าวหา ซึ่งกล่าวหาผมมา3ข้อหา พอผมไปพิสูจน์ เรื่องมันยังไม่ได้ไปถึงศาลนะครับ เรื่องมันอยู่ที่สน.บางเขน อยู่ที่สน.พนักงานสอบสวนก็ดูสำนวนดูหลักฐานนะครับ ซึ่งตรวจสอบแล้วทั้งคอมพิวเตอร์มือถืออะไรที่ยึดของผมไป ซึ่งพอดูแล้วมันไม่มี เช่นเขาอ้างว่ามี บัญชีม้ามีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรวจแล้วมันไม่ใช่ผมนะครับ ก็เพจก็ไม่ใช่ผมเป็นเพจปลอม ฉะนั้นก็เลยสั่งไม่ฟ้อง นะครับ สั่งไม่ฟ้องก็คือ ก็ไม่ต้องไปศาลไง ก็จะส่งไปที่อัยการ อัยการดูปุ๊บ คือถ้าดูแล้วหลักฐานไม่อัยการก็จะ ปัดทิ้งก็คือจบครับ ผมขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวผม ซึ่งผมก็มั่นใจในตัวเองมาตลอด และผมไม่เคย ปักเว็บพนัน ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมพูดอะไรเยอะในนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันบินนะครับ เงินประกันได้คืนไหมได้คืนครับ พี่ก้องวันนั้นประกันมา 120,000 บาทนะครับ ผมก็ ถามว่าได้คืนมาไปไหนหมด จ่ายทนายเหมือนที่เก่า จ่ายค่าทนายหมดเหมือนเดิมเลยครับ <laughs> ไม่เหลือหรอก <laughs> มันจะมีเรื่องนึงที่ผมอยากเล่าหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเล่า1 ธันวาเราฟังไปเรื่อยๆเนาะ ก่อนตอนที่ผมดังนะมันก็มีชาวบ้านมาขายของที่หน้าสำนักฟรีใช่ไหมมันจะมีเจ้าหนึ่งมาขายปลาหมึก ทีเนี้ยวันที่ผมโดนจับ ผมประกันตัวออกมา ทีเนี้ย ผมซื้อมือถือใหม่ ผมก็เลยเข้าบ้านฟ้าผมเปิดไปเห็น ในบ้านฟ้า เขาแชร์เลยครับแชร์โพสต์ที่ผมโดนจับ แล้วก็บอกว่า มันไม่ได้แค่ใบหอยวมันทำเว็บอะไรเงี้ย ซึ่งผมอ่านแล้วผมเสียใจมาก ซึ่ง ผมแค่โดนกล่าวหาผมยังไม่โดนตัดสินพี่มาใส่ร้ายหมิ่นประมาทผมแล้ว ผมก็เลยทักไปว่าพี่ ของหน้าสำนักพี่ก็มาขายฟรี เวลาผมมีเรื่องพี่ไม่ปกป้องผมเลย พี่เหยียบย่ำซ้ำเติมผมอีกแล้ว ผมยังไม่ได้ผิดด้วยซ้ำพี่ก็ไปพูดให้ผมเสียหาย ศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยนะครับ แล้วผมจะบอกเลย ถ้าคนมันทำ สระเอวอแหวน หมายเลข8ปอปานี่เว็บเนี่ย มันไม่มายืนไลฟ์สดปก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 ให้มันดังหรอกครับ ใช่ไหมมันอยู่เงียบๆอยู่ในป่า ใช้ชีวิตรวยเงียบๆไม่มา งอสระโอ งองูสระโอไม่อีก ยืนให้มันดังให้มัน เป็นแสงหรอครับใช่ไหม วันนี้ผมพูดตามความจริงทีนี้ผมก็เลยทักไปว่าพี่ผมจะฟ้องพี่นะ เพราะพี่หมิ่นประมาทผม ใช่ขอบคุณครับพี่ภัยใช่ไหม ทุกคน ก็ทักมาขอโทษผม และสิ่งที่พูดไปล่ะ นะครับ ผมก็บอกว่า ขอโทษนะมันได้แต่พี่ต้องมาขอโทษผมที่สำนักเพราะ พี่หมิ่นผมเลยแบบเนี้ยนะครับซึ่งเมืองไทยมันเป็นแค่ระบบกล่าวหา ใช่ไหม ซึ่งวันนี้ เอกสารเนี้ย ผมไม่สามารถโชว์ได้นะครับเดี๋ยวรอทนายผมบอกก่อนนะครับผมไปโชว์มั่วเดี๋ยวผมซวยอีกนะครับก็ แจ้งให้ทราบเนาะทุกคนว่า ถ้าเราเป็นคนดีถ้าเราทำดีเราไม่ต้องกลัวหรอก มองอีกมุมนึงมันอาจจะ เสียไปบ้างแต่ว่า นะครับอีกมุมนึงเราก็ เป็นการพิสูจน์ตัวเราแหละนะครับเนาะ เล่าเรื่อง1 ธันวาต่อ คนที่เข้ามาใหม่นะครับผมฝันว่าผมได้ไปเรียนหนังสือกับพ่อหลวงเสด็จพ่อร.9ซึ่งผมก็เดินตามพ่อหลวงพ่อหลวงจะล้มผมก็คอยไปพยุงคอยไปเป็น คนดูแลพ่อหลวงซึ่งเป็นฝันดีมากนะครับทุกคนลองไปแปลดูนะครับซึ่งฝันครั้งนี้ผมคิดว่า ผมจะพาทุกคน ประสบความสำเร็จเพราะว่าปีใหม่ผมบอกปูว่าปีใหม่ปูผมหลายคนเนาะก็อยู่เอาง่ายๆอยากกลับบ้านเกิดเมืองนอนอยากกลับบ้านนอกแล้วอะ อยากเมื่อบ้านเฮาอ่ะพี่น้องกะขอพรปูเนี่ยขอพรปูเนี่ยให้มีค่าน้ำมันให้มี ปัจจัยก้อนนี้ไปฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากคนที่รักที่บ้านนะผมตั้งใจว่าจะทำให้ดีที่สุดและผมขอเตือนสติทุกคนนะครับฟังผมนะซึ่งตัวผมเองไม่รู้ว่าออกอะไรนะ
นี่ก็เลยเล่าเรื่องลอตเตอรี่นะครับ อาจารย์ไปหยิบลอตเตอรี่ให้ลอตเตอรี่มาที่สำนัก ก็เดี๋ยวเราเอามาโชว์ในกล้องไว้ก่อนนะครับเผื่อแบบถูก รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นคอนเทนต์นะครับ <laughs> เดี๋ยวว่าเป็นคอนเทนต์นะครับ ก็ส่วนมากที่หยิบก็จะมี 40 เนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง 4004 3003 4334 แล้วก็ 4224 อะไรประมาณเนี้ย 4304 20 อะไรประมาณนี้อาจารย์ชอบเลข 4 ครับวันนี้ชอบ 4 กับ 0นะครับ เดี๋ยวจะไหนล่ะมันต้องมี 42 40 นี่ได้แล้ว เห็นไหม04 เห็นไหมส่วนมากจะเป็น 40 นะเยอะนะครับ 240 340 อะไรของอาจารย์จะเยอะนะครับ เห็นไหม แล้วก็มีเห็นไหม40 นี่เยอะมาก แล้วก็มี 03 เห็นไหม04 ก็มีเห็นไหม43 ก็มี 02 ก็ยังมีเลย 402 แล้วก็ 4224 แต่ส่วนมากจะเป็นหนักที่ 40 เยอะเห็นไหมทุกคน นี่240 043เห็นไหม นะครับ นี่แหละ ก็ จะเป็นที่อาจารย์ไปเลือกมาในแอปอีกในแอปเมื่อคืนก็0440เยอะเลยนะครับนี่ก็เหมามาหลายใบแล้วครั้งก่อนนี่ก็ถูกไป10ใบ แบ่งให้คุณแม่ไป5ใบเหลือตัวเอง5ใบนะครับครั้งก่อนซื้อ547ทุกคน ซื้อหมดก็อย่างคลิปที่ลงไปก็หลายหมื่นอยู่นะ ใช่มันทีนี้มาถูก5มาถูก10ใบแบ่งให้คุณแม่ไป5ใบก็เหมือนถูก5ใบอ่ะ ก็5ใบนี้ก็ 20,000 ได้มา 40,000 เนาะ10ใบแต่ว่าเนี่ยชุดแต่ว่าให้แม่ไปแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็นี่ครับ547ตั้งใจซื้ออีกเลขหนึ่งแต่ว่ามัน3ตัวท้ายมันออก547พอดีก็เลยฟุกได้ทุนคืน นะครับเพราะว่าให้แม่ไปไอ้ 20,000 นั้นเราไม่นับนะครับก็สาธุด้วยกันนะครับทุกคนก็ถือว่า พอได้ค่าปลาทู <laughs> ได้ทุนคืนได้ซื้อต่องวดนี้ผมก็จะชอบ หลักสี่ หลักสี่ก็จะมีลอตเตอรี่นะถูกกฎหมายนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันก็40 4 40 43 30แล้วก็42 40 43 30แล้วก็42 3ตัวมี430กับ420ตัวเดียวเลย4004ชอบมากส่วนทูบยังไม่ได้จุด ชอบประมาณนี้ทุกคนชอบเหมือนอาจารย์ไหมชอบไหมครับช่วงนี้ก็ทำคลิปบ่อยหน่อยเพราะว่าหลายคนเรียกร้องว่าอาจารย์กลับมาทำคลิปให้หน่อยนะครับคือซึ่งผมไม่ค่อย มีเวลาได้อัดคลิปเลยวันนี้ผมก็มีเวลามาอัดคลิปให้นะครับเนาะ ถ่ายอยู่ในห้องห้องก็รกหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ ทำการจัดเลยนะครับเนาะหกครับพี่น้องเอ้ย ทุกคนมีความเห็นว่าชอบตัวไหนบ้างครับ เม้นแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับหลายคอมเมนต์ก็มาด่าผมผมก็เพิ่งไล่บล็อกออกจากช่องผมไปนะครับคือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแนวทางนะครับซึ่งผมเนี่ยไม่รู้เลยว่าออกอะไรบางคนก็เม้นมันไม่ค่อยเข้าเลยใช่ครับ มันก็ไม่ค่อยเข้าแหละครับช่วงนี้นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเข้าเลยนะมันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างครับถ้ามันเข้าตลอดมันก็คง ผมไม่ใช่เทวดาผมไม่ใช่เทพเจ้าอ่ะที่จะแบบรู้อะไรล่วงหน้านะครับ เนาะในคำว่าเทวดาเดินดินของผมก็คือในการทำความดีนะครับซึ่งอันนี้เป็นแนวทางก็จะบอกตลอดว่าโปรดใช้สติวิจารณญาณนะอย่าไป เล่นเยอะนะเพราะว่าถ้าผมรู้นะผมก็คงซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกใช่ไหมนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าผมรู้ผมคงซื้อเยอะๆกว่านี้ทำไมผมซื้อแค่10ใบล่ะผมไม่ซื้อ100ใบไม่งั้นรวยไปแล้วใช่ไหมเพราะผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ฝากไว้ให้พิจารณานะครับหลายคนก็มาเม้นด่าจริงๆผมพยายามที่ไม่โต้ตอบแล้วผมก็กดบล็อกออกไปเลยแต่หลายคนก็ให้กำลังใจนะครับส่วน